เอาก็ขอเจริญสุขสวัสดีตอนเช้านะ เรามาพูดถึงเรื่องของ ข่าวของพระสงฆ์กันอีกนะ ข่าวนี้มันก็เห็นบ่อยๆเห็นกันจนชินเห็นกันจนมัน ขี้เกียจจะเล่าแล้วนะแต่จะมาเล่าในวันนี้คือ เหตุ ที่ทำให้เกิด ข่าว ประเภทนี้ข่าวเหตุที่ทำให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้แล้วกัน เหตุการณ์อย่างนี้ก็คือ มันมีข่าวใหม่ว่า พระเนี่ยไปแชท แชทลับหลุดออกมาไปแชทกับ สีกาหรือแชทกับ อะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะผู้ชายหรือผู้หญิงบางทีก็ไปแชทกับ ผู้ชายหนุ่มเด็กหนุ่มอะไรเงี้ย บางทีก็แชทกับสีกา ดูของลงของลับอะไรกันอย่างเงี้ย สำหรับข่าวสำหรับพระสงฆ์กับ ฆราวาสนะแชทกันคุยกันแล้วก็หลุดออกมาแล้วก็กลายเป็นประเด็นเป็นข่าวเป็นอะไรเงี้ยเราเห็นเนี่ยมันจนชินจนโอ้เบื่ออาตมาก็ขี้เกียจที่จะเล่า นะ แต่จะมายก เหตุที่ทำให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้น จะยกขึ้นมาสองกรณีแล้วกันกรณีแรกคือ ไอ้พระที่ตัณหากับพระที่มันยังหน้าหม้ออยู่อะ ที่มันยัง วางยังปองไม่ได้ เอาผ้ามาห่มผ้าจีวรมาห่มให้มันเหลืองไปไว้อย่างนั้นน่ะ หลอก แดกข้าวชาวบ้านไปวันๆพวกนี้ไม่ต้องพูดคำว่าฉันว่ากินหรอก นะมันเลวอาตมาก็ไม่ได้ว่าอาตมาดีนะบอกทุกคลิป กูไม่ใช่พระดีกูเป็นพระบ้า โอ้กูบ้าขนาดนี้กูถึงได้มากล้า ตำหนิพวกเองอย่างนี้ไง ถ้าไม่บ้าจริงไม่มาทำอย่างนี้หรอกนะ นะ บอกแล้วว่า อยู่ใต้อำนาจแค่สามอริยบุคคลแค่นั้น พระพุทธเจ้าพระสังฆราชแล้วก็มหาบพิตรแห่งกษัตริย์ไทยแค่นั้นแหละนอกนั้นก็ไม่ได้สนใครทั้งนั้น เจ้าคณะอะไร ไม่ได้ว่าตัวเองใหญ่โตมาจากไหนแต่ บางทีข่าวที่มันเสียหาย พระชั้นผู้ใหญ่ก็มีเยอะแยะนี่เพราะฉะนั้นอย่าเอาตำแหน่งอย่าเอาหน้าที่ตำแหน่งหรือเอาพัดยงพัดยศมา มันไม่สามารถบ่งบอกได้ว่าคนไหนเป็นคนดีคนเลวนะเพราะฉะนั้นแล้วศีล227ข้อเหมือนกัน จบนะ เอามาพูดเหตุที่หนึ่งคือพระที่มันยัง กิเลสตัณหามันยังแรงอยู่ นะจนมันเป็นสันดานแล้ว ยังหน้าหม้ออยู่ยังวางไม่ได้ สอง พระที่หัวอ่อน กรณีที่สองพระหัวอ่อนพระใหม่พระ ที่บางทีก็ไม่ใช่พระใหม่หรอกพระเก่าก็มีพระที่มันยังอ่อนต่อโลกอย่างที่อาตมาพูดไปให้ฟังหลายๆคลิปต่อหลายคลิป มันก็จะมีไอ้พวกสีกาพวกโยมสีกาหรือ พวกหนุ่มๆอะไรเงี้ยถ้ารู้ว่าพระรูปนี้มัน เขาจะมาเช็คโปรไฟล์ก่อนมันจะมีกลุ่มมีก้อนของมันพวกนี้จะไม่มีศาสนาบางทีมีศาสนาก็มีศาสนาแค่ในบัตรประชาชน จะไม่นับถือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์จะไม่มีพวกนี้ มันประเภทพวกกลุ่มประเภทเดียวกันกับพวกที่มันยกนิ้วเพ่เว่เพ่เว่นั่นแหละอันเดียวกัน ไม่นับถือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และไอ้คนไหนที่มันไป ชอบพรรคนี้แล้วก็ เห็นด้วยกับพวกยกนิ้วเพ่เว่เพ่เว่นี้กูก็เหมารวมว่ามึงก็คนเดียวกันแค่นั้นแหละพระพุทธเจ้าบอกว่า บัณฑิตย่อมคบบัณฑิตคนพาลย่อมคบคนพาลเพราะฉะนั้นบัณฑิตจะเข้ากับคนพาลไม่ได้คนพาลก็ย่อมจะเข้ากับบัณฑิตไม่ได้ที่เขาเรียกว่าศีลเสมอกันคือคนคนเหมือนกันมันจะเข้าได้ด้วยกันแค่นั้นเองถ้ามึงเห็นดีเห็นงานกับอะไรน่ะด้อมเดิมอะไรของมึงน่ะ ไม่อยากจะไปยุ่งนะทางโลกแต่มันเหลืออดนะ มาดูหมิ่น สถาบันไม่ได้ สถาบันต้องมีชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เดินคู่กันไปแค่นั้นเอง ฟังอาจจะไม่เข้าหูใครก็ไม่รู้ ก็เลิกติดตามอาตมาไปอาตมาไม่ได้สนใจนะ กรณีที่สองคือ นี่แหละมันก็จะมีพวกมิจฉาชีพอะไรเงี้ยแต่ซ้ำแซงไปหลอกพระ แล้วก็ inbox เข้าไปทักพระเข้าไป อาตมาพูดบ่อยครั้งแล้วนะตัวเนี้ย แล้วก็เตือนพระคุณเจ้าหลายต่อหลายครั้งมากอย่าตกเป็นเหยื่อ มันก็จะหลอกให้พระ เปิดนั่นเปิดนี่ เปิดนี่เปิดนั่นทำเป็นมาชอบจังเลยหลวงพี่หลวงพี่นั่นนี่นี่นั่นแล้วก็ตกเป็นเหยื่อ มีพระหลายรูปและที่ตำหนิอย่างนี้ไปแล้วก็ มางอนอาตมาทั้งนั้น กูตำหนิไปเนี่ยหวังดีและไม่อยากให้ศาสนามันเสื่อมมันเศร้าหมอง ถ้าเรา คิดว่าสาวเขารักเราจริงจริงๆอ่ะ มึงสึกไปเลยสึกแล้วไป ได้กันเลย อย่างเงี้ยโอเคนี่ลูกผู้ชายแต่อย่ามาทำเสื่อมเสียในขณะที่เรา นุ่งผ้ากาสาวพัสห่มครองจีวรอยู่ไม่เอาอย่างนี้ นะความรักเป็นสิ่งสวยงามอาตมาสนับสนุนถ้ามึงสึกออกไปแล้ว ค่อยไป มึงจะไปอะไรกันก็แล้วแต่มึงอะนะแต่ในขณะที่เราเป็นพระพึงสังวร นะ ว่าเราเป็นพระ นะกรณีที่สองใช่ไหมกรณีแรกคือสันดานกรณีที่สองคือถูกหลอกตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพแค่นั้นแหละนี่คือเหตุที่จะมาเล่าให้ฟัง ว่าเหตุที่มันทำให้เกิดไอ้ข่าวอัปรีอย่างนี้ขึ้นมา โอ้ น่าถึงนะถึงหมู่บ้านแล้ว เนี่ยอาตมาเดินมาเนี่ย จุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นบิณฑบาตจะเข้าไปหมู่บ้านนั้นนะ นี่อาตมาก็มาทางโน้นโน่น ออกมาจากป่าจากเขาโน่นเห็นเขาเห็นป่าไหม ออกมาจากป่า เข้าเมืองนะ พระเวทเขาเมือง <laughs> พระเวสสันดรเข้าเมืองนะ นะ ก็ฟังกันไว้นะ แล้วก็ฟังแล้วก็ให้มันเกิดปัญญาด้วย ว่าอย่าไปตกเป็นเหยื่ออย่าไปหลงเชื่อมันไม่ได้มันจะมาทำเป็นมาจีบพวกท่านเนี่ย จีบพงจีบพระแล้วก็ มา แล้วก็เนี่ยให้ดูนั่นดูนี่หลอกนั่นหลอกนี่แล้วมันก็ แคปไว้ เอามาแบล็กเมย์แล้วก็เกิดเป็นข่าว หลายหลายต่อหลายข่าวเสียหายนะ นี่คือ ฟังให้มันได้ปัญญาด้วยนะถึงเวลาที่ออกบิณฑบาตแล้วสุดสูสังนวเตปัญญังฟังให้ดีย่อมเกิดปัญญา แค่นี้แหละขอเจริญพร